สวัสดีค่ะ คุณยายจูลี่มีสาระค่ะ วันนี้ยายไม่ได้สอนไม่ได้แนะนำทำอะไรเนาะวันนี้ยายจะมาคุยนะคะ เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยมีคำถามแฟนคลับเนี่ยมีคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Coco and Herb เนี่ยเยอะมาก ก็เข้ามา สงสัยว่าผิวอย่างนี้จะต้องซื้อน้ำมันสมุนไพรสูตรไหน อย่างนี้จะต้องใช้แบบไหน อันนี้คำถามที่มีเยอะที่สุดก็คือ ผิวนี้เนี่ยจะใช้น้ำมันสูตรไหนดีคะ แล้วทุกคนเนี่ยถามเหมือนกันหมด นะคะ แล้วบางทีเนี่ยเราคุยกันทางไลน์ด้วยการพิมพ์เนี่ยนะคะ บางทีตัวหนังสือเนี่ยสื่อกันไปสื่อกันมาแล้วไม่เข้าใจ ไม่เคลียร์ถามโอ้โหกว่าจะตอบคำถามหนึ่งคนบางทีเนี่ยยาวเลยค่ะตอบกันไปตอบกันมาก็คือถามไปถามมาเนี่ยมันไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนไงมันไม่เหมือนมาคุยกันแบบนี้นะคะวันนี้ยายก็เลยจะมี 2-3 เรื่องที่จะมาคุยนะคะเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องแรกก็คือ 1 ผิวแบบไหน จะใช้น้ำมันสูตรไหน คือน้ำมันสมุนไพร Coco and Herb ของยายเนี่ยมี2สูตรนะคะสูตรผิวแห้ง เป็นฝ้ากระริ้วรอย กับสูตรที่เป็นสิวกระ ริ้วรอย นะคะมี2สูตร ถ้าคนที่เป็นทั้งฝ้าทั้งสิวเนี่ยยายให้ไปใช้ สูตรผิวมันที่จัดการเรื่องสิว แยกนะคะคือถ้าคนไม่มีสิวเนี่ยคนไม่มีสิวเป็นฝ้าเป็นกระผิวแห้งมากมีริ้วรอย ให้ใช้น้ำมันสมุนไพร สูตรผิวแห้ง แต่ถ้าใครมีสิว ไม่ว่าจะมีแต่สิวหรือมีฝ้าร่วมด้วยเป็นทั้งสิวเป็นทั้งฝ้าก็ให้ใช้น้ำมันสมุนไพร สำหรับผิวมันเพื่อที่จะจัดการกับสิวก่อนค่ะ เข้าใจตรงกันนะแต่ว่าน้ำมันสมุนไพรผิวมันที่ยายพูดเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ผิวแห้งนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แต่จะไม่สุ่มเสี่ยงกับการเป็นสิวอุดตัน นะคะใช้น้ำมันสูตรผิวมันเนี่ยจัดการสิวให้หายขาดก่อนจนมั่นใจว่าสิวมันจะไม่ขึ้นมาที่หน้าเราอีกแล้วเนี่ยแล้วจะมาใช้สูตรผิวแห้งสำหรับ เรื่องฝ้ากระริ้วรอยให้หน้าเต่งตึงเด้งดึงเหมือนของยายเนี่ย ค่อยมาใช้นะคะแต่ต้องจัดการกับเรื่องสิวให้เสร็จก่อนสิวเนี่ยยากกว่าฝ้าค่ะฝ้ารักษาหายง่ายกว่าสิวเยอะเลยสิวเนี่ย ยากมากแล้วก็ถ้าคนที่สุ่มเสี่ยงกับการเป็นสิวเรามาใช้ผิวสูตรผิวแห้งหรือสูตรที่ยายใช้เนี่ยนะคะอาจจะทำให้เป็นสิวอุดตันได้ต้องใช้คำว่าอาจจะเพราะฉะนั้นยายแยกเลยนะคะแยกจากกันโดยเด็ดขาดฝ้ากับสิว นะคะ ใครที่เป็นทั้งฝ้าทั้งสิวให้ยกไปอยู่ฝั่งสิวให้หมด นะคะเข้าใจตรงกันแล้วนะไม่งั้นโอ้แล้วหนูเป็นสิวล่ะคะแต่หนูก็มีฝ้าด้วยค่ะหนูก็มีริ้วรอยด้วยค่ะโอ้ยคือมันไม่จบไง นะตอนนี้จบนะฝ้า กับสิว แยกกันเวลามาสั่งซื้อ เพื่อให้ความมั่นใจ บอกมาด้วยค่ะว่าเป็นสิวหรือไม่ นะคะคือถ้าเป็นสิวเมื่อไหร่เนี่ยไปใช้สลากสีชมพูเลยค่ะสำหรับผิวมัน แต่สูตรผิวมันก็ไม่ได้ทำให้ผิวแห้งนะคะจะทำให้ผิวชุ่มชื้น นะคะจะทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ ช่วยรักษาฝ้าด้วย นะคะแต่ว่าไม่สุ่มเสี่ยงกับการเป็นสิวอุดตัน โอเคเข้าใจตรงกันนะคะอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สอง มีคนยาย ทำไมแอดไลน์ยังไงก็แอดไม่ได้ อยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แต่แอดไลน์ไม่เข้าใช้เบอร์โทรศัพท์แอดยังไงก็ไม่เข้ายายชี้แจงหน่อยนะคะตอนนี้สมาชิกในไลน์คือเพื่อนในไลน์ของยายเนี่ย มี หลายร้อยน่าจะหลักพัน นะคะไลน์ไม่ให้ใช้เบอร์โทรศัพท์แอดแล้วค่ะ นะคะมีอยู่2ทางค่ะ อันดับแรกถ้าคนเล่น Facebook นะคะก็ไปทางเพจเลยค่ะไปทาง Facebook เพจคุณยายจูลี่มีสาระเลยค่ะทางนั้นน่ะ สมาชิกหรือแฟนคลับเท่าไหร่ก็ได้ นะคะแต่ถ้าใครไม่เล่น Facebook ก็ต้องใช้ ID Line ค่ะใช้ ID Line แอดมานะคะแอดด้วยเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้แล้ว หรือ อีกหนึ่งก็คือทำไม่เป็น แอดไลน์ ID ไม่เป็นถ้าแอดไลน์ ID ไม่เป็นเนี่ยกรุณาโทรเข้ามาเลยค่ะโทรเข้ามาหายายจูลี่เลยค่ะยายจูลี่รับนะคะแต่สมมติว่าถ้าไม่ว่างรับคือทำงานอยู่หรือมีประชุมหรือไม่สะดวกรับสายดิฉันจะโทรกลับนะคะโทรเข้ามาแล้วเราต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ของแต่ละฝ่ายเป็นเพื่อนกันในเบอร์โทรศัพท์ก่อน เราถึงจะหากันเจอ นะคะคือดิฉันใส่ชื่อของคุณ คุณก็ใส่ชื่อยายจูลี่เนี่ยไว้ในเบอร์โทรศัพท์ในเครื่องก่อนแล้วถึงจะหากันเจอแต่อยู่ๆจะเอาเบอร์โทรศัพท์ที่ยายให้ ในคลิปเนี่ย ที่ยายให้ไว้บนคลิปเนี่ยนะคะแล้วก็จะไปแอดไลน์ เข้ามาเนี่ยไม่ได้แล้วเต็มค่ะเต็มค่ะไม่ได้แล้วอันนี้เป็นเรื่องที่สอง นะคะ แอดไลน์ ID ค่ะ นะคะต้องเพิ่ม ต้องใช้ Line ID ในการเพิ่มเพื่อน นะคะ ข้อที่3ยายต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ราคาที่ยายให้ไปเนี่ยเป็นราคา ส่งฟรีทางไปรษณีย์ลงทะเบียน นะคะแต่ถ้าใครต้องการให้ส่งเคอรี่ ยายคิดค่าส่ง30 บาทค่ะ นะคะจากราคาที่ให้ไปถ้าไม่บอกถ้าไม่แจ้งยายว่าขอส่งเคอรี่ยายจะส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนทั้งหมดนะคะแต่ยายก็จะแจ้งแหละค่ะเวลาถามราคามายายจะแจ้งนะคะแต่ยายเผื่อบางครั้งผิดพลาดนะคะก็คือส่งฟรี ไปรษณีย์ลงทะเบียน ถ้าต้องการให้ส่งเคอรี่มีค่าส่ง30 บาทค่ะ นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่3เรื่องที่4อมตะมากเลยซื้อแล้วนะคะจากที่แบบว่าโอ้จะสั่งซื้อยังไงผิวแห้งผิวมันดีนะคะ2 add ไลน์ไม่ได้3เนี่ย add ไลน์ได้และเข้าใจละโอเคส่งฟรีทางไปรษณีย์ ส่งเคอรี่มี30 บาทสมมุติว่าได้ของไปแล้ว ก็ยังกลับมาถามอีกค่ะ ว่าใช้แล้วต้องล้างออกไหม ยายพูด เสมอเลยค่ะ ทุกคลิปเลย ล้างหน้าให้สะอาด นวดด้วยน้ำมัน นะคะจะนวดด้วยมือจะนวดด้วยถ้วยซิลิโคน นะคะก็แล้วแต่ นวดเสร็จแล้วทิ้งไว้อย่างน้อย 15-20 นาที อย่างน้อยนะคะก็คือจะไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ นะคะ เสร็จแล้วล้างออกค่ะ คนที่ ไม่ได้เป็นฝ้าเยอะคือเป็นนิดๆหน่อยๆเนี่ยจะล้างด้วยสบู่หรือล้างด้วยโฟม ก็ได้ แล้วก็ซับให้แห้ง ทาครีมตามปกติ นะคะแต่ถ้าคนเป็นฝ้าหนาๆผิวแห้งมากถึงมากที่สุด นวด ทิ้งไว้อย่างน้อย 15-20 นาที ล้างออกด้วยน้ำเปล่า ในกรณีที่ผิวแห้งมากมากๆแล้วก็เป็นฝ้าเยอะๆให้ล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะซับให้แห้งแล้วทาครีมตามปกติ ไม่ทาครีมค้างคืน ไม่ทาครีมแล้วนอนโทษค่ะไม่ทาน้ำมัน นวดแล้ว ทิ้งไว้ค้างคืนไม่ทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ ไม่ทาน้ำมันแล้วออกไปโดนแดดโดยที่ไม่ได้ล้างออก ต้องล้างออกก่อนสมมตินวดตอนเช้า นวดตอนเช้าบางคนเนี่ยนวดเสร็จทิ้งไว้บนหน้าแล้วก็ไปซักผ้าแล้วก็ไปตากผ้า ไปตากผ้ากลางแดดไปกวาดใบไม้กลางแดด ไม่เอานะคะ ทิ้งเอาไว้บนหน้าแล้วล้างห้องน้ำได้อยู่ในร่มกวาดบ้านถูบ้านในร่มได้ ล้างออกก่อนที่จะไปโดนแดดค่ะ ฝรั่งเขาเอาน้ำมันเนี่ยทาตัวเพื่อที่จะไปนอนอาบแดดให้ผิวคล้ำแล้วนึกว่าเราเนี่ยทาน้ำมันไว้บนหน้าแล้วไปตากแดดไปโดนแดดเนี่ย มันก็คล้ำเนาะ ดีไม่ดีเป็นสิวไม่ใช่เป็นฝ้าเพิ่มขึ้นอีก เพราะฉะนั้นไม่ทาค้างคืนนอนนะคะ 1. ทำไมถึงไม่ทาค้างคืน 1. บนหมอนเนี่ยมีเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นถ้าหน้าเรามันเนี่ยเชื้อโรคจับปั๊บเลย แทนที่หน้าจะดีขึ้นเปล่าเป็นสิวเห่อค่ะเป็นผดค่ะ นะคะเพราะหมอนเราไม่ได้ซักทุกวัน เราไม่รู้วันไหนเชื้อโรคจะมีหรือไม่มีหน้าแห้งๆเชื้อโรคไม่เกาะค่ะแต่ถ้าหน้ามันเนี่ยฝุ่นเกาะเชื้อโรคเกาะแน่นตึบเลย นะคะ 2. ร่างกายเราเนี่ยผิวมันแห้งอยู่แล้วเราทาน้ำมันเพื่อให้ผิวชั้นบนเนี่ยชุ่มชื้นเพราะว่าร่างกายเนี่ย ผลิต น้ำมันใต้ผิวมาไม่พอ นะคะไม่พอกับที่ผิวต้องการน้ำมันที่ร่างกายผลิตเนี่ยค่ะมันไม่พอเราถึงเอาน้ำมันเข้าไปช่วยทีนี้ถ้าเราเอาน้ำมันไปค้างเอาไว้ทิ้ง4ชั่วโมง5ชั่วโมงร่างกายก็จะส่งสัญญาณไปว่าเฮ้ยหน้าเธอมันเธอไม่ได้หน้าแห้งหน้าเธอมันร่างกายก็หยุดสร้างน้ำมันธรรมชาติใต้ผิวค่ะ ในระยะยาวเนี่ยจะทำให้ผิวแห้งค่ะ นะคะในระยะยาวจะทำให้ผิวแห้งมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ทาน้ำมันสมุนไพรเอาไว้บนหน้าแล้วหลับไป ทั้งคืนตื่นมาล้างตอนเช้า ไม่เอานะคะ ไม่เอาเนาะ ยกเว้น คนที่ใช้น้ำมันสูตรผิวมัน นะคะสูตรผิวมันเนี่ยมันจะเซนซิทีฟคือมันจะ ละเอียดอ่อนนิดนึงบางคนเนี่ยก็ทาค้างคืนได้บางคนก็ทาค้างคืนไม่ได้อันนี้ต้องมาคุยกัน ในไลน์เป็นพิเศษนะคะแต่คนผิวแห้งเนี่ยห้ามเด็ดขาด โอเคไหมคะเข้าใจตรงกันเนาะยายขอบคุณมากค่ะที่ทุกคนเฝ้าติดตามยายมาตลอดนะคะกราบขอบพระคุณค่ะปลาบปลื้มจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าตอนที่คุยกันในไลน์หรือใน LINE แอดหรือใน inbox ทาง Facebook แล้วเข้าใจไม่ตรงกันแล้วยายใช้คำพูดอะไรที่แบบ ทำให้เข้าใจว่ายายไม่สุภาพหรืออะไรแบบนี้ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแล้วแต่บางทีเนี่ยสื่อสารกันทางตัวหนังสือเนี่ยมันไม่เคลียร์แล้วมันก็ไม่สามารถ จะมองเห็น แววตาหรือสีหน้าของคนที่พิมพ์ได้ว่าเขาอารมณ์ไหนเนาะบางทีก็เดากันไปเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยายมาอธิบาย นะคะแล้วที่เหลือก็เป็นคำถาม เขาเรียกอะไรคำถาม พิเศษส่วนตัวแต่ละคนแต่ละคนที่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเรามาคุยกันในไลน์ นะคะใน inbox เนาะทาง Facebook นะโอเคอย่าลืมนะคะวันนี้ยายคุยเรื่องอะไรเรื่องผิวชนิดไหน ใช้น้ำมันสมุนไพร Coco and Herb สูตรไหน 2 LINE add เบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะคะต้อง add ID หรือไม่ต้องโทรเข้ามาค่ะแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ 3อะไรอ่ะอ๋อวิธีการจัดส่งนะคะส่งทางไปรษณีย์เนี่ยยายส่งให้ฟรีนะคะถ้าส่งเคอรี่มี30 บาท แล้วก็คำถามอมตะเลย นวดแล้วต้องล้างออกไหม นะคะถ้าคนที่เป็นผิวแห้งนะคะคนผิวแห้งเป็นฝ้าล้างออกค่ะล้างออกแต่ถ้าคนผิวมันเนี่ยเราต้องมาคุยกันอีกทีว่า ของคุณมันแค่ไหนอะไรแค่ไหนแล้วเราค่อยมาคุยกันในไลน์อีกที นะคะขอบคุณมากค่ะแล้ววันหลังเนี่ย ยายมีอะไรนะ มีข้อที่จะต้องมาชี้แจงยายก็จะมาชี้แจงอีกนะคะแต่หลังจากนี้ไปก็คงต้องทำคลิปตามปกติ นะคะสวัสดีค่ะ